ลิ้นลีลาหาสมส่วนบอนพอบรรเทาเดือนห้อนคิงเจ้าให้เราหายเศร้าเอาใดกูสิไม่มาสวมนางกะพวมแอนกายไปลงจากปอเช โอ้ยนั่นเดนั่นคือบักแต่งสร้างใหญ่นำทางทวนทีมีทั้งบักเสรีแดงจ้าเต็มสวนมีมากล้วนแอปเปิลกีวีพ่ออยากลีลาลันลวงซิมน้ำลายย้วยอุ๊ยนั่นกล้วยนั่นกล้วยห้วยหอมเป็นกะตาจากว่ากล้วยน้ำว่าตานี้พร้อมพองดม ย่างแล้วกลมส้มส่องแตงโม เมียโวคาโด จนว่าโต อยากบ่มไหว มวนมากล้นผลไม้ยายห้างนางผัดย่างตกสางขาจ้องเบิ่งซ้ายนางนี่ใดห้องใส่แวแวเอากูขึ้นถ้าแม่หาลงมึงเอ่ยเท้ายิ้มเปยยิ้มเปยลวงเลยดันดวนส่วนเอามือนาดลาจ้องหนาวเล่าหอมอาการน้องว่าเจ็บเนื้อในคิงแนวว่าเจ็บใส่ติงกระสวงเศร้าหายจอยลิ้นลีน้อยลีน้อยก็พลอยเศร้าบักหนาวเวอยื่นให้พี่ปีเตอร์เสนอมอบขอบคุณ เรื่องว่าวุ่นมาไล่ลับสลับดีย้อนส้มสวนเทือนนี้ จังได้มีนผู้ จอย